ผลิตภัณฑ์กันยุงตรา MosShield นะคะ ที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน คือเป็นสเปรย์เนี่ยเขาทำมาจากตะไคร้หอมนะคะ แล้วก็กันยุงกันได้สองชั่วโมงเลย แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดโดนยุงกัดปุ๊บก็ใช้บาล์มอันนี้ทาบรรเทาอาการคันนะคะ แล้วก็ตัวสเปรย์เนี่ยมีคุณสมบัติก็คือไม่มีสารเคมีเลยนะคะ มีให้ทดลองแล้วหอมหอมค่ะ เป็นกลิ่นตะไคร้นะคะสำหรับคนที่ชอบสมุนไพรแล้วก็ไม่อยากจะมีสารเคมีตกค้างในในร่างกายนะคะ นี่ MosShield นะคะ มาหาซื้อได้ที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนค่ะ เป็น oil เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นน้ำมันหอมหอมจริงๆเลยค่ะ ขวดละขวดใหญ่เนี่ยแปด แปดสิบบาทนะคะ ก็ได้ห้าสิบ อันนี้ครึ่งหนึ่งก็สี่สิบ แต่ว่าได้ยี่สิบ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แนะนำค่ะ